สัปดาห์นี้ผมจะมาแกะกล่องรองเท้าวิ่ง Super Shoes จากค่าย SKECHERS ที่ครั้งหนึ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้เคยเป็นรุ่นท็อปมาก่อน แต่อาจจะไม่ได้เป็นกระแสในบ้านเราสักเท่าไหร่นัก การกลับมาในครั้งนี้เหมือนมีนัยยะสำคัญอะไรบางอย่างที่ทาง SKECHERS อยากจะบอกให้เราได้ติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในเร็วๆนี้ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งคู่นี้กันอีกครั้งหนึ่งกับ SKECHERS GO Run SpeedFreek Intense ไปชมตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งก่อนแล้วค่อยกลับมาแกะกล่องชมรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปพร้อมๆกันครับ ก็ได้รับชมตัวอย่างกันไปแล้วนะครับกับ SKECHERS GO Run SpeedFreek Intense รองเท้าวิ่ง Super Shoes จากค่าย SKECHERS ซึ่งครั้งหนึ่งรองเท้าวิ่งรุ่นนี้เคยได้นำเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังจำได้นะครับ คอลเลกชันสีเปิดตัวจะเป็นสีดำแดงที่ดูโฉบเฉี่ยวดุดันเหมือนกับกล่องใบนี้เลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้รับกระแสนิยมในบ้านเราสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าได้นำเข้ามาวางจำหน่ายจำนวนน้อยมากนะครับแต่มาในปีนี้ครับทาง SKECHERS ได้นำรองเท้าวิ่งรุ่นนี้มาวางจำหน่ายอีกครั้งพร้อมกับคอลเลกชันสีใหม่ด้วยนะครับ เหมือนกับว่าทาง SKECHERS เนี่ยเขามีนัยยะสำคัญที่อยากจะมาบอกเราให้ได้ติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ของ SKECHERS นั่นก็คือ SKECHERS จะมีรองเท้าวิ่งแนว Super Shoes รุ่นใหม่ในเร็วๆนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศนะแต่เราต้องมารอลุ้นกันครับว่ารองเท้าวิ่งรุ่นนั้นเนี่ยจะนำเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราหรือเปล่านะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักรองเท้าวิ่งรุ่นนี้กันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับก็นี่มาพร้อมกับ กล่องที่ดูสวยงามมากๆเลยนะครับกล่องใบนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็จะเป็น กราฟิกจากรุ่นสีเปิดตัวนะครับก็จะเป็นแบบสีขาวดำแดงอะไรประมาณนี้นะกล่องสวยงามนะครับแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยผมก็ยังเลือกไซส์ เก้าจุดห้า เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าจะเพิ่มไซส์มาอีกครึ่งไซส์เนื่องจากว่ารองเท้าวิ่งจากแบรนด์ SKECHERS จะรองรับ คนที่มีรูปเท้านะเท้าเรียวนะครับแต่คนเอเชียอย่างเราเนี่ยจะมีรูปเท้าที่ค่อนข้างบานนะก็โอเคได้เวลาที่จะมาแกะกล่องชมรองเท้าวิ่งข้างในกันแล้วนะครับก็แกะกล่องแบบนี้ครับกล่องก็จะเป็น แบบแม่เหล็กนะเปิดเข้ามาอ๋อข้างในมีแบบนี้ด้วยก็เหมือนกับด้านหน้านะข้างในเป็นแบบนี้แล้วก็ กระดาษห่อนะครับนะเป็นแบบนี้ครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ SKECHERS SpeedFreek แล้วก็มีพิมพ์คำว่า Carbon Infused ด้วยนะครับนี่โอ้ดูลึกลับดูลึกลับนี่เปิดมา โอ้โหนี่ครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับโอ้สีสันน่ากินมากๆเลย นะ <laughs> ครับนี่เอามาดูกันแบบนี้เลยเป็นไงครับ สวยไหมครับโอ้ถือว่า โอ้สวยงามมากๆแล้วก็น้ำหนักเบามากๆด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาดูรองเท้าวิ่งคู่นี้กันแบบเต็มๆเลยครับ และนี่ก็คือ SKECHERS GO Run Speed Freak Intense รองเท้าวิ่ง Super Shoes จากค่าย SKECHERS ที่มาพร้อมกับคอลเลกชันสีใหม่ที่ดูหวานแหววละมุนตามากๆเลยนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกับคอลเลกชันสีเปิดตัวนะครับ ก็คือกล่องใบนี้เนาะ สีเปิดตัวเนี่ยก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างมีความดุดันนะครับ เนี่ยพอเอามาวางรวมกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความ contrast อยู่พอสมควรนะครับ โอเคครับ คราวนี้เรามาดูกันแบบรอบทิศทางกันเลยนะครับ เริ่มจากข้างเท้าด้านนอกครับ ด้านหน้า ข้างเท้าด้านใน ด้านหลัง มาดูด้านบนกันบ้างครับ แล้วก็ในส่วนของพื้น outsole นะครับ โอ้ก็ถือว่านี่คือครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสสัมผัสกับรองเท้าวิ่ง super shoes จากค่าย SKECHERS นะครับ เพราะว่าตอนที่เขาได้นำสีเปิดตัวมาวางจำหน่ายเนี่ย ผมยังไม่ทันนะครับ ตอนนั้นยังไม่ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้กันครับ เราไปเริ่มจากสเปคของรองเท้าวิ่งรุ่นนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ SKECHERS GO Run Speed Freak Intense มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม เมื่อเปรียบเทียบกับไซส์ เก้า ยู เอส มาพร้อมกับ drop สี่ โดยมีความสูงของส้นเท้า สามสิบสี่ มิลลิเมตร และความสูงของหน้าเท้า สามสิบ มิลลิเมตร Upper เป็นวัสดุผ้าตาข่าย monomesh ที่มีความบางเบาแต่มีความทนทานและระบายอากาศได้ดี รองเท้าวิ่งคู่นี้บุนวมมาค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ และในส่วนของ Heel Counter ก็ไม่ได้เสริมโครงอะไรเลยนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับรองเท้าวิ่งแนว super shoes ทั่วไปเลยนะ มาดูในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะมีความบางเฉียบเลยนะครับ วัสดุเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผ้าสักหลาดเลย ส่วนเชือกรองเท้านะครับ ก็เป็นเชือกเส้นแบนครับ ความยาวประมาณนี้นะ ไม่ได้ยาวมากนะ แต่มีความยืดหยุ่นเป็นอย่างดีเลยนะ ยืดหยุ่นดีเลยนะ ส่วน insole ด้านในเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายกับรุ่นอื่นของแบรนด์ SKECHERS นะครับ ซึ่งเขาจะติดกาวไว้ด้วยนะครับ Midsole เป็นโฟมที่มีชื่อว่า Hyper Burst ที่มีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นที่ดี และลดแรงกระแทกได้ดี ตอนนี้ผมลองบีบโฟมดูนะครับ ก็สัมผัสถึงความนุ่มแน่นนะครับ เปอร์เซ็นต์ออกไปทางแน่นซะมากกว่านะครับ แต่เวลากดไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะคืนตัวได้ดีมากๆเลยครับ ตรงบริเวณชั้นกลางของโฟม midsole เราจะเห็นแผ่นคาร์บอนอย่างชัดเจน ตรงนี้ครับคือแผ่นคาร์บอนปีกนกนะครับ ซึ่งบ้านเราอาจจะเรียกชื่อในหลากหลายรูปแบบนะ อาจจะเรียกว่าคาร์บอนก้างปลาบ้าง คาร์บอน H-plate บ้างนะครับ ก็คือตัวเดียวกันนะครับ เพราะว่าลักษณะจริงๆเนี่ยมันเป็นแผ่นคาร์บอนสองแผ่นด้วยกันนะครับ ที่พอเอามาเรียงตัวกันแล้วมันจะมีลักษณะคล้ายกับตัว H มันไม่ใช่เป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่นทั้งหมดนะ แต่เนี้ยรุ่นนี้จะโชว์ออกมาให้เราเห็นเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยผมลองเคาะดูนะ โอ้ มันมีเสียงแบบนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ และในส่วนของพื้นเอาโซประกบด้วยยาง Goodyear เหมือนเดิมนะครับ แต่ในครั้งนี้จะประกบยางเฉพาะจุดที่สำคัญเท่านั้นนะครับ โดยปกติรองเท้าวิ่งจากค่าย SKECHERS จะประกบยาง Goodyear แบบทั่วทั้งแผ่นนะครับ แต่สำหรับรองเท้าวิ่งรุ่นนี้จะประกบเพียงแค่เฉพาะ สอง จุดเท่านั้นเองนะ เพื่อที่จะให้รองเท้าเนี่ยมันมีความเบาขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสเปคของรองเท้าวิ่งรุ่นนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีของรองเท้าวิ่งรุ่นนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ มาเริ่มต้นด้วย Hyper Burst โฟม midsole ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากค่าย SKECHERS ที่ใช้กรรมวิธีการผลิตที่เรียกว่า Super Critical ก็คือการฉีดก๊าซไนโตรเจนและคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้เกิดฟองอากาศทำให้มีน้ำหนักเบาและมีความยืดหยุ่นที่ดี เทคโนโลยีต่อมาก็คือ Carbon Infused แผ่นคาร์บอนรูปปีกนกที่มีลักษณะเฉพาะตัวของค่าย SKECHERS ที่มีการผสมเรซินเพื่อให้มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงดีดเด้งไม่ต่างจากแผ่นคาร์บอนทั่วไป ที่ทำงานควบคู่ไปพร้อมกับเทคโนโลยี Hyper Arc ก็คือการออกแบบพื้นรองเท้าให้มีความโค้ง เพื่อที่จะช่วยให้การวิ่งของเราเป็นไปอย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และพื้นยาง Goodyear ที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการยึดเกาะการทรงตัว และมีความทนทานเป็นพิเศษ เรื่องของเทคโนโลยีจบไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาต่อด้วยเรื่องของการออกแบบกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ออกแบบมาก็ดูสวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะกราฟิกที่เขาใช้นะครับ ก็มีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็การเลือกใช้วัสดุเนี่ยก็ถือว่าใช้วัสดุน้อยชิ้นมากๆนะครับ การเย็บพวกตะเข็บต่างๆเนี่ยไม่กี่จุดเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาเน้นในเรื่องของความเบาของรองเท้าคู่นี้ก็ถือว่าเบามากๆนะครับ แต่ผมติดอยู่นิดนึงก็คือเรื่องของลายกราฟิกนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าสีมันค่อนข้างที่จะดูจืดไปสักนิดนึงอ่ะแบบมันลดความดุดันของความเป็น super shoes ลงไปเยอะไง ก็เลยแบบว่าออกจะเสียดายนะ เพราะว่าตอนรุ่นสีเปิดตัวเนี่ยเขาใช้กราฟิกแบบเนี้ยมันดูสวยไง แต่พอมาเป็นกราฟิกแบบนี้แล้วดูแล้วมันมันเบาลงไปเยอะเลยนะครับ ก็ อืมถ้าเขาเปลี่ยนให้มีสีที่แสบสันขึ้นมานะเป็นสีส้มแบบแป๊ดๆเนี่ยผมว่าก็พอที่จะช่วยได้นะครับดังนั้นถ้าจะให้คะแนนนะครับเต็มสิบ ผมให้ เก้าจุดห้า แล้วกันนะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่างานประกอบในครั้งนี้ถือว่าเนียบมากๆเลยนะครับโอเคครับเรื่องของการออกแบบจบลงไปแล้วคราวนี้เรามาต่อด้วยความรู้สึกแรกในการสวมใส่ของรองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างไปลองกันเลยครับ ไปลองมาเรียบร้อยแล้วครับกับ SKECHERS GO Run Speed Freak Intense นะครับรองเท้าวิ่ง Super Shoes จากค่าย SKECHERS ต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้มีความแตกต่างจากรองเท้าวิ่งแนวเทรนนิ่งของ SKECHERS ด้วยกันเองแบบถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยครับให้ความรู้สึกเป็นรองเท้าวิ่งแนว Super Shoes มากๆเลยเดี๋ยวผมจะมาขยายความให้ฟังครับว่าความรู้สึกแรกในการสวมใส่รองเท้าวิ่งคู่นี้จะให้ความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการสวมใส่ครั้งแรกกันก่อนเลยนะครับแนะนำให้คลายเชือกออกเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้สอดเท้าเข้าไปได้ง่ายพอสอดเท้าเข้าไปแล้วนะครับจะสัมผัสถึงความโล่งโปร่งสบายในส่วนของหน้าเท้าเป็นอย่างดีเลยนะครับส่วนเรื่องของไซส์นะครับเรื่องนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่ารองเท้าวิ่งคู่นี้เหมือนมีการปรับให้มีหน้ากว้างมากขึ้นนิดนึงนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ยังรองรับสำหรับคนที่มีรูปเท้าที่ค่อนข้างเรียวนะอย่างของผมเองเนี่ยก็จะมีความบานอยู่นิดนึงนะครับผมมักจะสวมใส่รองเท้าวิ่ง สอง อี นะครับถ้าจะมาสวมใส่รองเท้าวิ่งจากแบรนด์ SKECHERS เนี่ยผมจะเพิ่มอีกครึ่งเบอร์นะครับก็จาก เก้า ยู เอส เป็น เก้าจุดห้า ยู เอส นะครับแต่ในครั้งนี้ผมรู้สึกว่ามันมีพื้นที่เหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่มั่นใจว่าเขาเพิ่มความกว้างขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มพื้นที่ในส่วนของ upper นะครับให้มีพื้นที่มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือมันจะมีเพดานสูงขึ้นนะครับก็เลยทำให้รองเท้าวิ่งคู่นี้สามารถที่จะให้ความรู้สึกในการสวมใส่ที่ค่อนข้างที่จะสบายไม่ได้อึดอัดเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับดังนั้นคนที่มี รูปเท้าบานนะลองไปลุ้นกันนะครับว่าจะสวมใส่ได้หรือเปล่านะผมว่าคู่นี้หลายคนน่าจะกลับมาใส่ได้นะครับก็ลองไปลุ้นกันที่ช็อปเองแล้วกันนะครับว่าจะสวมใส่ได้หรือเปล่านะครับผิวสัมผัสภายในนะครับก็ถือว่าเก็บงานได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่า upper อาจจะไม่ได้เนียนละเอียดแต่ก็ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองแม้แต่อย่างใดเลยส่วนเรื่องของความกระชับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับล็อกข้อเท้าได้เป็นอย่างดีครับเพียงแค่ในส่วนของหน้าเท้านะครับที่มีความโล่งสบายมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับ ในส่วนของ midsole จะให้ความรู้สึกที่มีความนุ่มแน่นและหนาโดยเฉพาะในส่วนของส้นเท้านะครับก็จะมีการยุบตัวที่ดีนะครับจะมีความนุ่มมากกว่าในส่วนบริเวณหน้าเท้านะครับเพราะว่าตรงส่วนบริเวณหน้าเท้าจะถูกรองด้วยแผ่นคาร์บอนก็เลยจะให้ความรู้สึกในส่วนของหน้าเท้าเนี่ยมีความ firm มากกว่าในส่วนของส้นเท้าและมาต่อด้วยการทดสอบประสิทธิภาพการตอบสนองด้วยการกระโดดและการดิวกันบ้างนะครับการตอบสนองถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆให้ความรู้สึกดีดเด้งที่ดีไม่ได้แตกต่างจาก super shoes ที่มีการใช้แผ่นคาร์บอนแบบเต็มแผ่นส่วนเรื่องของความกระด้างของแผ่นคาร์บอนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติทั่วไปของรองเท้าวิ่งแนว super shoes นะครับและในส่วนของส้นเท้าที่เป็นโฟมล้วนมีความหนาไม่ได้รองด้วยแผ่นคาร์บอนก็จะช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการแกะกล่องรองเท้าวิ่งคู่นี้ครับกับ SKECHERS GO Run Speed Freak Intense นะครับก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งอีกคู่หนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง Skechers Thailand ที่ได้ส่งรองเท้าวิ่งคู่นี้มาให้ผมได้แกะกล่องให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับขอบคุณมากครับ และก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะในสัปดาห์นี้ผมจะนำรองเท้าวิ่งคู่นี้ไปลงทำการแข่งขันที่จอมบึงมาราธอนนะครับในระยะฮาฟมาราธอนนะครับมาลุ้นกันว่าผมจะทำ sub two กัน time ได้หรือเปล่านะรู้สึกว่าอยากจะทำไม่ได้นะครับรอมานานแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของราคาของรองเท้าวิ่งคู่นี้กันบ้างนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพื่อนๆสามารถหาซื้อรองเท้าวิ่งคู่นี้ตามช็อป SKECHERS ทั่วไปได้เลยครับก็หวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอให้กับเพื่อนๆไปในวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้สามารถเลือกซื้อจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับของดีมีน้อยอีกแล้วนะครับต้องรีบไปจับจองโดยด่วนช้าหมดอดไม่รู้นะครับและเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบและอยากติดตามผลงานของผมต่อไปง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เพื่อนๆกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อนๆจะได้ชมคลิปของผมก่อนใครและในสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันนะครับว่าผมจะทำ sub two กัน time ในระยะ half marathon ที่จอมบึงมาราธอนได้หรือเปล่านะครับอย่าลืมติดตามชมและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนในสัปดาห์นี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับ